มักเล่าตาจุมกิยะตาสิญญสิคอเล่ตาอุตโชตาอุตแกลรมเชกหะปะเล่าตาบลือตาโูตาก็ลามีเนกละบรมาณีบรมราชนมีในมีในพระมัตรอลเลออบลืออเดรป้าตาเล่าตาบลืออเดรป้าเนี่ตาเล่าว่าทีบะตอกเคอีประก็เล่าตาบลือเลือคือดอดตอกเเคอี แต่ล้วตอกเทในบาที่ดำมาต์มีหรือม่ีปัสสาวะต้นนี้มาได้ที่คอที่คอแต่ไม่มีบาจจจานมาในน้่บาเมืองในเชื้อตพ่อจ้นนีมาได้ที่คอบามาไม่มีบาเจจานมาตอกเทในบาตอกเทอากแล้วเราตามดูตาโพเลนที code, code. Ooh, well ่บาใน่นบาแล้วตอกเทตอกเทีเนาะมือปล่อยแล้วปัจจุบันย เรบ่อโอุดรตพิตมาตทวุตเกระเร่กงภาษาเราเตื่อตเคียนี่เรื่อาก็เรประโยชน์ในปัจจุบันตามดยตาผู้เรว่อเมื่อบะเสื้อตะเนี่เรื่องภาาเราะปันนิบะตะโมเมื่อตสาอุดรกาก็าละกันนี่เรื่องตกุขานี่บาคาเลก็เรืสุขภาพกอมมิวิสเลตาเมื่อตะคืออดรรืองประหุบนะอย่ เขามีาตโอชูมาเคลแล้วตัดโอชูมาเคลในภาษาลาวก็ล่ะกันแล้วอับเลือบพวกอุดเบกันแต่ซาลาเลเ้าอุดเลปาเนี่ยปาก็ละกันในภาษาลาวปก็เล่ความสุขในปัจจุบันตะเคนี่ยภาษาลาวตามมือตาคือเดอบกันเขามยาเลอเบมือซาพรีแต่ละเบือมือซาพรีเนาะอันภาษาลาเมื่ออุดเบป่าตะเคก็ละ เดิมือซาพีชูโอชูโอเคลมาชูมาเคลพอเดาตาจูตาชาโตบะเนาะตาจูตาชาตัดตะเกตัดตะก้อนในตู้บะวะตู้เดือบะวะพอเดออูเดอ้วก็เลิหนีทอลาทอแต่แล้วนีทอลาทอเน่ปลาซาโลบากระลนเนาะแล้วะตะกอนเลอตาสลอเลออูเดอบะ เนื้อตาโอเคก็ลากาภาเรอันนี้ตะวโคตันเนาะอตะโคตันนี่มาคาเลตาโอชูมาเคลตเดิดมาคาเลตาจุดะชาบะนี่ทอรลาทออันนี้แต่ซาลโอเคในภาาเรืองปัจจุบันที่การิคันนี่เนื้ตาสุบาสบะเนื้อมือลบ้พูดดูปาเคันนี่มาคาเลต้าโคตาโคดูปบะ ตคือตะขอเลิศเมโกลเมเจ้เมตตลอดตักแล้เมตพิตมานี่ตะพิตะมารีตะพิตามาแล้วอุดเดอร์ตโลตะโตฮอร์บาพิตะมาตาเนบากลเนบาเจ้ตะหูตาแกรีแลเศรษฐกิจเนี่ยตะพิตมาตาอุดตะโชแลเบวมชิวะฮานีเรื่อเรื่แปรแปเร อบะอันนี้ตาดูตาพูดดูบาลีเลือบตาอูเลือบตาอูตาชมไม่เช่อก็ะอันนี้ตาคิมิริมีเลือตสสูบาซาบาเลือตาทำเลือบพูดดูวาตะเยมิริมีเนี่บาคาเลือตาอูตาลอตาแกละตาลอตาแกลเกตาลอตาแกละเนีว่าอูตดตโตอาว่าจีกีขอกีตาลอตาแกละเนี่ยว่าอู กี่ลี้กสวกยต่เาักเล่นยว่าอูดตอตอนนี่แต่เรก็ละนาบาบาตอตอตาลออเป้เดือทีเดืออ่บาตอตอเกตาลออตัวเปิอตัมือดอ่นึไม่อตาล่อเปตาลอมือทีเกโนเวเมามาออนตาอะเกแล้วตาบลูตาพูดว่านี้ พราะว่วา,อ,าอ,อ,อุปาโชไม่เชว่อกหันน,นีตาเมือตาครอเุดรปลาอเดรโกม่ออเดรโสกอเดรปื้ออเดรแว่ออเดรตามือตะคือตาโตเจอมาเจอล้ะก็เลล้กสังคมแล้วสีเลสอละคโอเดรตามมือตะคือเนี่ยอ่แกตาแต่มีเลือปาบบะแล้วตาปาะกอบลำเลือดโูดตามมือตาพูดอปราลีปันในบาาเลือดพูดลิแล้วพาคือรอตาจะจบไง เลยค่ะดค่ะนี่ตามื่อตะคือเลื่อเดินเลื่นหล่อดอกะยี่คานี่แกตาเลือดอบูถือเดินเป้าว่าชุไม่เป็นหรอกมือเชี่ยกหานี่ตาเลือดเดินเลื่อหลอเนี่ยแกตาเลือหลุดดูอ่ะแล้วก็เลือสถาบันครอบครัวเดินโพเดินเรียวเดินเมาเดินวาเดินโมอเดินป่าคูคูปอปอมื่อมื่อเดินตาเอตาควย ล้วก็สีเงินน e ับปืนละสะอันนี่แกตาเมือตกือแล้วแล้ววงตักกูนเนาะโอดาตายุยย่ภาเกละสะอีเชยกว่าเชยละสะอันนี้ตาโตเจอมาเจอละสะแล้วปื้อนแลแหวแล้วเดินล้หล่อหนิอันนี้ตามื่อตาคือตาสุบาสะบะตาสะบาก็ละกาโอดามื่อตาคืนตาสะนรอตาเศรุนทํำเลือผู้ ูเดปราเคลเลอร์หร right, right? ือมิลวิจาเลอร์แต่ในเนี่ยอันนี้ตามมือดะกครูหรือตามมืออูมเชกฮานนี่ยมัมีอูดม่อนี่นะนุโมวาปัญะนู้มิเชโกฮันนี่นับไมือซาพรีตัจูดาชาโตบาเนี่ยเรลีซาลาบาก็แล้วกันทำด้วยพวกร่าบาลีอาตาพิตามารกมาดาตาโลตาโตเซตากิร์เรนี่สิ่การกันี้นะ เซอคาตะคาเน่ประดาหลอตาแกร้สุประกสถานภาพโอเดอตาขี้ตอปลือกโอเดอตายุโยภาเกคากาเนโอเดอตามือตาคือแลเดินเลือหลอแล้ครอบครัวโอเดอตามือตาคือสัญญาณเปิดลักษะอัลลีจานี่าตามือตาคือโอมื่อนอนเลมตตาโอเดอตาเปยนี่ตามือตาคือแลตา ที่ตัดมาตาหูตาเแกก็มาตลดแรกเรียนโอ้เวละเนาะโอเลกกมาตรเรียบะตดูดต้ท่อตับูตตาบาตัสุตัซอตมกิยะอันนี้พวกบามาดิเลยจะแรกเพวกบ้าอเดตัดมืดตัคืนตาดรถโดนเนี่ยพวกบาสัญญาณะเปดเพราะว่าตัดรอบโลเนี่ยตองมีชีวานี่มบบอลนี่มาที่ตามันจะตัดคอบโลต จะ tai, เปได้ีงแล้วก็บาฮาคือสัญญาก็ละมีก็ละจันึกตานึกกลนเจียวลีนึกบาฮาคือลาตาสัญญาสิครอนึกบาคือล่าตาสุตาซอบาลาตาสุตาสอเวแต่ซาโกบูเวคนน่มาจากเดอติดเซตุบาดว่าโอ้ได้จีอาในบาไม่เลือดเราเวเราโอเดตาคือตาโอเดต่าบูตาบาโอเดตาสุตาสอ เลือดออกเพื่อนนิ่ถือว่าประคุดอดกตาเดโจรใง่หนีอุดเดอร์ตาเมื่อตาคือลิขเนาะขุอดออบาลิบัวบาลิอันนี้บอกเขาเลือตาเมื่อตาคือเลิกตาเด็กโจรใหญ่ตาตะเคยนเนาะก็เลือกวความสุขในปัจจุบนันแล้วโอเดอ,อร์กว่ามาจากว่าก็มาดิเลยจากแล้วตาเมือออ่อตาคืนอุดดาซูญยาปา ตามตคือส <ate> ุญญาานิอันลดูเจพอไม่มาตามตะคือตเคตเคนเน่ยปรเทศกันนันแล้วอรมีรืจาะเรนนงเลิศปัจจุบังตามืบวอยตะตะเคยไม่ไม่ตามือตะคือสุญญาานิเอาวาดวจีนเมษาลราตามตะคือสุญญากานีนึกว่ามาดรดีเลยจ้ะเราอาตุกคันนี่พวกบ้ามาดีเลสุรสะ นว่าผ้าสู่ผ้าซาแล้วเก่ผ้าสูดทอสซาถอก็เลยตัดจูดันหน้าเรยตาจูดันหน้าบะแล้ก็เรื่อความศรัทธาต่ศรัทธานี่ยเขามีนยตาจูดันหน้าละบะศรัทธา้ดยปัญญาตาจูดันหน้าตคือตัชาตสัญญาสิกตุลาทบะโอดตาบูอเดตาบะอันนี้อ่ะอเมเรอเมือคือสุญญ์ปะอันทุกกัี่กาะคันเอ ตาบาสะตาบาสะนี่เหรอตบาสะได้จัดสะบะแล้วเามีงนรกอะไรสะรักชลรสะสมวัตบาสะเขาได้ตาสะบะตาบาสะเนี่ยเขาเป็นงานะันใมาคึกบ้านอนจ่าสะแต่สะบ้านเนี่ยเราเล่านนิสะอุ่นหนิค้อรอกชลรสะรักเนี่ยตบาสะได้ตัดสะบะหนี่ ตารรมรมีม <S 々> ีเนี่ยซาอูเนี่ยซาบแล้วก็บาเนี่ยซาเนี่ยอคโคมยอไปด่าแล้วอโกกีก็เล้ออกเกชัยกัชชอตาแลกวตาเกชัยกัชชออคคนยอเนมันยังหลแล้วก็เลือกความบริสุทธิ์ตาพิตรมาตาหุตาเรเนาะตาปูดัเตะตาชมิชมโมเอาเด้อตา็ชัยกัชชอได้เขาอยาความบริสุทธิ์ ุจริอันนี้นเม่อดุดตัหุต,ตากตัสะอ,อุนนี่ญาตาบาสาเลอะเกยีบบะประชยประชออันนี้เมื่อเล่นตาอุมือคือสุญญปะอนาคตอันนี้คือกรับเสอร์คาราคาเนปากาะก็เลิศมาบูดาเนีม่มาพาตาเลืออเรีีเน,น,นือสูงเนือสั้นในอุดตกระเพะกกระพร แต่เก pues so ิดแก็พอดีละดอตม่ม่มาบูดานไมรอดอนหรอกนกมาบูด้านี่มีชโมดาอันนีสูงมือนึกามมือนึสูบเกอร์สเกอร์สุขีซามขีดิสอตอนนกตาอุนี่อับลูประกอบแล้วคุณค่าของชีวิตดิสอตนือเราจะโจนี่อ๋อลำเอาเดอตาอับลือพมาบูดมาพูเด้อ ขเขาคุกือก็มาเลือกมาโผ่ประกาคืออันนี้ตามาเลูมาอโผอล่เ r d ตาตัวเจอมาเจอสู่สะเด,ดาตากับใคร,รอกระเพออันนี้นเบอ,อ,อริเลตาเมื่อดออัวินนะอ,อัศเนาุญ,ญาปาหรือคาระดรนาร์นก็เลิวมันจัแหละสุดตือหลอดสุดหลอนมันยันแหลตเม็ดตือรลอซาเม็ดตือรลอ เนออุเดตาคือตัดขาตัดสัญญสีข้อตุลาทบะเนแก้ไขปัญหาปูทะลเซเมอเลเนต่ามูแลเวดาสูเกลลลาีปะกอลปัญญาตัสัญเลออบะตัดสัญเลอีนมันยาเลสูตุลาซาตุลาอุเดอตาคือตัดาตัสัญญเปิดลอีเมอเมอร์ เนตตาโอมุสุญญาปารินรุธาลแล้วในขคะนี Luckily, ้ปกะกอบสซ้านในอุเดตาปลอติละละคขามย้อนโล่งอกโล่งใจคขาอาย้ออุเดตาสุดทดศทอสุเฮสเวบาสูุสาในอุเดตาก็บแขยงกบโอเนาก็แขยกกบพคเนี่ยเขามอนเลอตาเนาะตาบาเอบาเซ ตาเอตาซอฮัตบาัน Four. นี้ฮัตุสุลสาบาอัน well. นีตาเอตาซอเม่โตรสุลสาบานี่ต่มื่อตาคือก็เกิดตโนวดาสุญญาปาดอกเนาะอันนี้บาคาเลตาชมกุยยาเลตาเชโกตอตะัดเตกินาอุเวดาแทแตไตเนาะตับลื้อตับโคเลืบบัตดูกันราก็ละกันเนาะตับลื้อเนาะ